สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆชาว
สวัสดีค่ะ
Zappnuar.com ทุกคนนะครับและนี่คือ Zappnuar Special ไม่พูดด้วยล่ะ
ไม่เชียว
Zappnuar Special วันนี้เราก็จะมา
มาทำอะไร
สอนทำเมนูง่ายๆมีกองเชียร์ด้วย
เฮ้
เป็นเมนูง่ายในออฟฟิศนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเมนูบางอย่างที่เราต้องซื้อเพิ่มเนาะแต่ว่าเราก็มีแบบใช้ของที่อยู่ในตู้เย็นของเราด้วย
ใช่
ก็มี ขนมปังเหลือๆนะฮะในตู้เย็น ใช้เป็นขนมปังปอนด์หรือเป็นขนมปังแผ่นก็ได้นะฮะ
ขนมปังมือสอง
ขนมปังมือสองแล้วก็ ส่วนพวกเนื้อต่างๆนะฮะก็ใช้เป็นเบคอนก็ได้ หรือจะเป็นอุ้ย
มีชีสด้วย
หก มีชีสด้วย แล้วก็มีไส้กรอกนะฮะ เซเว่นเหลือๆมีอะไรก็
มีหอมหัวใหญ่ด้วย
บริษัทนี้ของเหลือเยอะ
มีน้ำสลัดด้วย
บริษัทนี้ชอบกินของเหลือ
ส่วนเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะฮะมีซอสปรุงรสมี
มะเขือเทศซอสพริก
ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีพริกไทยนะฮะ
โอ้โหเยอะมากอ่ะบริษัทนี้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาดู
แล้วก็ซอส
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ก็คือขั้นตอนแรก
เสียงออกไปได้
เริ่มจากหั่นขนมปัง จะมีหลักๆก็จะเป็นตัวขนมปังกับตัวชีสเชดดาร์ชีสที่ต้องใช้นะฮะ ต่อไป จะให้ คุณฟูนะฮะช่วย ใส่ มายองเนสลงไปนะฮะ
ว่าเสียใจลื
นั่นมันด็อกเตอร์ฟู
อๆ โอเค
<laughs> นี่ยังทันแล้วเนี่ย
โอเค
ใส่มายองเนสนะคะ
ใส่มายองเนสครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อของเราเข้าไปนะฮะ ก็วันนี้มีเบคอนกับ
ฮอทดอก
ฮอทดอกนะฮะ นี่
เฮ้ยช่วงนี้พักผ่อนน้อยเปล่า
เอาแล้ว เอาคนน้อยใช่ไหมครับ
กระเพาะตาดำอ่ะ
ต้องบำรุง ดีนะไม่ใช่อันแบบสับแล้ว สุดท้าย นี่นะฮะชีสเราใช้เป็นเชดดาร์ชีส
โอ้โหขอชื่ออีกทีนะ
เชดดาร์ชีส
โอเค
ทำมาจากอะไรคะ
ออกเสียงแบบอเมริกันนะครับเชดดาร์ชีส
ทำมาจากอะไรคะ
ก็เดี๋ยวไปศึกษากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ยาวๆยาวๆยาวๆ
อันนี้เป็นรายการ
อันนี้ใส่ลงไปเลย
ทำอาหารนะฮะ
จริงๆชีสนี้มันเค็มนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากไม่ต้องใส่เกลือ แล้วก็ใส่ชีสไปเยอะๆแบบนี้นะคะ
ต่อไป ได้เวลาที่เราจะเข้าไมโครเวฟกันนะฮะไมโครเวฟมาสิ
ข้าว 3 คนเลยเหรอ
ใช่ ทำไงดีนะไมโครเวฟถึงจะมาอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องเสกมาค่ะ เดี๋ยวนะ
ถ้าเสกปุ๊บ
จริงๆอ่ะกูจะให้มึงไปเอามา งั้นเรามาใส่กันนะฮะอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ
อันนี้เป็นซอสพริก
ใส่เยอะแค่ไหนคะ
ก็ตามความเหมาะสมครับ เข้าไมโครเวฟความร้อนสูงสุดไว้ก่อนนะฮะสักประมาณ 2-3 นาทีนะฮะรอ2นาทีก่อน ตอนนี้ ครบกี่นาทีวะ
3 นาที
3 นาทีนะครับที่เราเข้าไมโครเวฟไปนะฮะเดี๋ยวจะมาดูหน้าตากัน กินได้หรือเปล่า
เฮ้
ว้าวเฮ้ย
ย
ว้าวมองไม่เห็น
อะไร
เออเอาคนถนัดอ่ะ
รับหน้าตาได้
ไปเลย
มาถ่ายนี่
แล้ว เป็นไงครับ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โห เอาตรงไหน
แล้วแต่
งั้นเอาหอมใหญ่ไปเยอะๆหอมใหญ่นะครับนอกจากจะเป็นพืชที่มหัศจรรย์นะฮะมี3รสด้วยกันมีรสฉุนรสหวานแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งวะจำไม่ได้นะฮะ
เออเอาไปเลยเยอะ
กูก็เลยไม่ได้กิน
ๆจัดไปเยอะ
เป็นไงฮะรสชาติหนึ่ง เดี๋ยวเชิญ
กลับไปแล้ว
ชิมกันเองบ้าง
ๆเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ คือมัน ช่วยกูทำงานนิดนึง มันเบอร์เกอร์ที่มันรู้แบบว่ามันทำให้กินได้แบบเป็นชามอย่างนี้ไงคือตักทานกันได้ง่ายๆเพราะว่าส่วนผสมมันก็จะคล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์เนาะก็มี
ใช่
พวกขนมปังมีชีสนะครับเป็นตัวเบคอนแล้วก็
ถ้าใส่มะเขือเทศไปอีกอะจะรสชาติอีกแบบ
โอเค
แต่จริงๆก็อร่อยนะคะแต่จริงๆก็อร่อยนะคะ
เป็นไงฮะรสชาติหนึ่ง
คือแบบทำเองฝีมือตัวเองอย่างเงี้ย
ได้ครับ แล้วก็ทำได้ไหมทำไม่ยากเลยคือเราใช้แค่ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟใช่
นะฮะก็ทำเมนูทานง่ายๆอย่างนี้ได้นะ
แค่นี้แหละ
รสชาติหลักๆก็เค็ม เค็ม
นะครับนี่ก็คือเมนูเราขอตั้งชื่อว่าอะไรดีเป็น เบอร์เกอร์ไมโครเวฟแบบฉบับชาวออฟฟิศแล้วกันนะฮะคือทำอาจจะไม่ได้ดูรูปแบบเหมือนเบอร์เกอร์แต่ว่ารสชาติมันได้นะยังไงก็ลองไปทำซิมกันดูนะครับเป็นเมนูง่ายๆในช่วง Zappnuar Special นะครับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ